สวัสดีค่ะ พามาดูต้นไม้อีกแล้ว ค่ะวันนี้เราก็มาเดินดูตรงพริกก่อนเลย เนี่ยค่ะ ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ แต่เราก็ตัดทิ้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็เหลือไว้เริ่มแตกใหม่ก็มีนะคะ เหมือน นกจิกใบไปอะค่ะ พริกก็ได้กินตลอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะชอบเป็นแบบนี้ค่ะ ไม่รู้เป็นอะไร สดชื่นมากเลยค่ะ พามาดูต้นไม้เหมือนเดิม มะละกอเราก็โตเยอะแล้วนะคะ กะเพราโหระพาก็ได้กินตลอด นี่ค่ะมะละกอที่ให้ดูรอบที่แล้วนะคะ โตเยอะแล้วค่ะ วันนี้เอาเม็ด บักเม่ามาหมกไว้อีกแล้วนะคะ นี่ นี่ค่ะมะละกอ เริ่มเป็นลูกอีกแล้วค่ะ รุ่นใหม่ ที่สวนน่ะมะละกอนะคะ ลงนะจะต้องมีมะละกอตัวผู้ ทุกครั้งเลยค่ะ หลายต้นแล้วแต่ก็ไม่ได้ตัดทิ้งแล้วนะคะ พริกขึ้นเองนะคะ นี่ก็เลยปล่อยไว้นะคะ นี่ค่ะ ตัดอ้อยออกไปแล้วนะคะ ตอนแรกเป็นกออ้อยนะตรงนี้ เพราะว่ามันมีคราบงูค่ะ ก็เลยรู้สึกกลัวรกมากอะค่ะ เพราะอ้อยเวลาเขาใบเขาเหี่ยวแห้งแล้วจะรกมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เลยเอาต้นขนุนมาลง มะกอกฝรั่งนะคะ แล้วก็ต้นกระท่อม เขาให้ปลูกได้แล้วเนาะ ก็เลยปลูกติดสวนไว้สองต้น ต้นฝรั่งของเรา นี่นาของเราก็โตเยอะนะคะนี่ ฝรั่งของเราก็เป็นดอกเป็นลูกเต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ อ้อยที่เราตัดทิ้งก็เสียดายเหมือนกันนะคะ มีสวนก็ต้องมีอ้อยเนาะ แต่ว่าไม่ไหวจริงๆค่ะ รกมาก เนี่ยค่ะ เราก็ซื้อไม้มาต่อขอบบ่อกันดินสไลด์นะคะ แล้วก็เราตัดกิ่งไม้อะไรแบบนี้เราก็เอามาลง เนี่ยค่ะ พอเราลงปุ๊บเขาก็จะยุบไปเรื่อยนะคะ ก็จะแน่นยากอยู่นะคะ เพราะนี่ใส่ลงไปเยอะมาก ก็ยังไม่แน่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อไม้มาเมื่อวาน ไม่ได้มากับพ่อบ้าน เขาก็มาต่อขอบบ่อเพื่อที่จะแบบมีอะไรก็เอาไปลงตรงนั้นนะคะ ก็จะได้เนื้อที่เพิ่มเดินได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูหน่อไม้กันนะคะ วันนี้มีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ นี่นะคะ วันนี้มีหน่อไม้อยู่นะคะ เสียงพ่อบ้านเขาสูบน้ำออกจากบ่อค่ะ เพราะว่ารากต้นไม้ชื้นมาก เสียงดังนิดนึงเนาะ พ่อบ้านสูบ นี่ค่ะ พอได้กินอยู่นะคะ นี่แหนงแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ นี่ ใหญ่อยู่ค่ะ ได้เยอะอยู่นะคะ เต่างอยเยอะเลยค่ะ เนี่ย อันนี้เราก็ต้องฟันทิ้งนะคะ ไม่เก็บไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเป็นกิ่งขึ้นมารกมากเลยค่ะ ที่สูงๆก็ปล่อยเขา แต่ว่าเราต้องตัดแต่งโคนไผ่อะให้สะอาดอยู่ตลอดเวลานะคะ จะได้ไม่รกแล้วก็ สะอาดตาแบบ คือเขาก็จะได้มีหน่อบ่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ดูมาขึ้นอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ทางเดินเลย นี่ค่ะ ลูก หม่อนเราก็เริ่มน้อยลงแล้วนะคะ เพราะเก็บไปสองรอบแล้ว ไผ่มีสามกอนะคะ นี่ค่ะ วันนี้กอนี้ก็พอได้นะคะ นี่มีหน่อใหญ่แล้วก็มีหน่อเล็กๆเนี่ยค่ะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะ เยอะอยู่ค่ะ วันนี้หน่อไม้ อาทิตย์ที่แล้วไม่มี แต่แหนงเยอะมากเลยค่ะ ต้องตัดออก ดีน้อยๆเงี้ยตัดง่ายนะคะ นี่ดึงก็ออกแล้ว เราดึงก็ออกนะคะ แต่ถ้าเรามีมีดเราเฉาะมันจะเกลี้ยงหน่อย เนี่ยค่ะ แล้วก็ทิ้งไปไม่ให้แตก ถ้าไหนสูงๆไม่ถึงก็ปล่อยเข้าไปนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นไผ่อะขนาดเราตัดแต่งตลอดเวลานะคะ ก็จะไปกินที่เพื่อนบ้านนะคะ เห็นไหม แต่อันเนี้ยเขายังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าอนาคตก็คงจะต้องตัดออกให้เขานะคะ นี่เขาไม่ว่าอะไรเขาบอกปล่อยไปก่อน เพราะว่ากิ่งเดียวค่ะ หนักใบก็โน้มลงไป เนี่ยค่ะ ไม่ได้พาเดินไปดูข้างหลังเลยนะคะ ต้นขี้เหล็กของเรา จากต้นน้อยๆอะค่ะ ตอนนี้โตมากเลยนะคะ นี่ โอ้โห เริ่มเป็นสวนมากแล้วนะคะ ตอนนี้ เพราะว่าต้นไม้โตพ้นตัวเราแล้วก็จะดูร่มรื่นขึ้นนะคะ ไม่รกเหมือนว่าตอนแรก ตอนแรกเดินไปตรงไหนก็รกมากเลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้เขายังไม่พ้นตัวเรา นี่ค่ะ วันนี้ก็ได้กล้วยไปนะคะ เพราะบ้านเราเขาก็ฟันเล็กๆใส่บ่อไว้ เดี๋ยวปลาเขาก็มาตอดมากินเองอะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บพริกกันแล้วนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ของเรา เต็มต้นเลยค่ะ นี่เก็บไปหลายล็อตแล้วนะคะนี่ นี่เป็นใหม่แล้วค่ะ ยังเล็กอยู่ ค่ะ วันนี้เราก็ทำสวน ตัดแต่งกิ่งไม้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะ ก็เลยพามาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ รอบหน้าบ้านเรา นี่ค่ะ
นอนหลับหลายรอบเลยนะพี่เต้
ยามเย็นของเรา มีความสุขมากเลย ไม่อยากกลับบ้านเลยนะคะ อยากใช้ชีวิตอยู่แบบ บ้านสวนแบบนี้ค่ะ แบบรู้สึกเงียบ ทำให้จิตใจเราสบายนะคะ เพราะอยู่ในเมืองบางทีอ่ะ มันก็ดีกับความเจริญนะคะ แต่ว่า ได้ยินเสียงรถทั้งวันบางครั้งก็ทำให้ รู้สึกเหนื่อยล้าเครียดนะคะ มันเป็นเอง เนี่ยค่ะ นานๆจะมีรถวิ่งมา นี่นะคะ เขาเรียกบันมะยุโรยป่า เขาบอกว่าเป็นยานะคะ เห็น ดูใน YouTube นะคะ แต่เราไม่รู้ว่าสรรพเขาทำยังไงนะคะ บานมะยุโรยป่าเป็นยา เนี่ยค่ะ รอบด้านของเราสดชื่นมาก ค่ะ จะมาดูผักกัน ผัก โอ้โห อยู่ลึกแล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูผักกัน นี่ค่ะ วันนี้ก็ได้ไปนิดหน่อยเองนะคะ เพราะว่าเก็บหลายรุ่นแล้ว มีลูกหม่อนนะคะ ชะอม มะตูมแขก โหระพา กะเพรา พริกค่ะ นิดหน่อย แล้วก็หน่อไม้นะคะ หน่อไม้ได้ถังหนึ่งเลยเนี่ยค่ะ ข้างล่างนี่ นี่ค่ะ แล้วก็มะเขืออ่อนๆเลยค่ะ สดชื่นมากบรรยากาศ ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ